สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาว่ากันในเรื่องของไอเดียนะครับในการ ต่อกล้อง ที่เป็นกล้องแบบกล้องเดินถ่าย แล้วก็สามารถที่จะทำเป็น กล้อง วางบนขาตั้งกล้องได้ด้วยนะครับ เดี๋ยว เรามาดูไอเดียเรื่องของการ set up ตัวอุปกรณ์กันนะครับ นี่คือ format นะครับที่ผม ได้นะครับจากการเอาส่วนประกอบต่างๆนะครับใน ร้านค้า Shopee Lazada AliExpress มาประกอบกันให้มันเป็นโมดูลของกล้อง ซึ่งนะครับฟังก์ชันของมันก็คือมันจะต้องเป็นกล้องที่สามารถที่จะ ติด plate นะครับยึด plate เนี่ยนะครับให้มันสามารถที่จะไป วางอยู่บนขาตั้งกล้องได้ง่ายๆ แล้วก็ในขณะเดียวกันมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนจากฟังก์ชันขาตั้งกล้อง ให้เป็นกล้องเดินโดยใช้ handle มือแบบนี้เลยนะครับมันจะมีตัวจับด้านข้างสองข้าง นะครับตัวนี้เป็น Lumix G85 นะครับเป็นกล้อง mirrorless format หลายปีแล้วนะครับแล้วก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ในตัวมันเนี่ยจะต้องถูกติดตั้งเมาส์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเมาส์ wireless แล้วก็เมาส์ LED เมาส์จอนะครับเนื่องจากเราเลือกตัว plate ที่มัน มีรูนะครับ สำหรับยึดติดอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเพียบเลยนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการประกอบกันนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญเรื่องของระบบก็คือเราจะต้องมีชุด แบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็น format NP ของ Sony นะครับ ซึ่งก็จะมีเขี้ยวลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จีนก็จะเอามาประยุกต์ใช้นะครับให้สามารถที่จะจ่ายไฟเลี้ยง ผ่านพอร์ต USB Type A เพื่อที่จะไฟไปเลี้ยงกล้อง และในขณะเดียวกันนะครับในเมาส์ของมันเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปเลี้ยงพวก ตัว wireless นะครับตัวส่งสัญญาณภาพแบบไร้สายได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะทำงานได้อย่างง่ายดายแล้วก็ ประหยัดพื้นที่แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้งานนะครับนี่แบตเตอรี่บน เราก็จะชาร์จเข้าไปนะครับ ก็จะมีสถานะของแบตเตอรี่บอกด้วยนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้แบตเต็มแล้วเราจะไปลองใช้งานกันดู ทีนี้นะครับไอเดียเรื่องของการใช้งานเราก็จะเริ่มต้นจากการประกอบนะครับชุดกล้องกับ ส่วนประกอบของตัวมันนะครับ ตัวเพจกล้องเนี่ยเนื่องจากเราไปเรามามันมาแบบนี้ละมันพร้อมสำหรับการใช้งานแล้วเป็นตัวหลักนะครับ มันก็จะมี ตัวกล้องเมาส์ยึดแบบแข็งแรงมั่นคงนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องความ เสียหายนะครับจากการขนย้าย นะครับ แล้วก็มีเมาส์นะครับที่จะยึดกับ connector นะครับเพื่อต่อกับ HDMI มาเข้าระบบของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะมาดู เดี๋ยวจอไว้ก่อน ตัว wireless นะครับ wireless ของเราก็จะเป็น Accsoon CineView HE นะครับตัวนี้นะครับ เป็นเมาส์ format แบบนี้นะครับ ผมเอามาคู่หนึ่งก่อน ผมมีทั้งหมด 2 คู่นะครับ ตัว A กับตัว B นะครับ ใช้สำหรับกล้องเดิน 2 ชุดนะครับกรณีที่แบบไปงานที่มีต้องการความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องการวายสายก็ใช้วิธีการนี้นะครับในการ set up นะครับ โอเค ทีนี้นะครับมันก็จะมีตัวรับนะครับ แล้วก็ตัวส่ง ตัวส่งเนี่ยจะอยู่ติดกับตัวกล้องนะครับ เราจะต้องเมาส์แบตเตอรี่เสียบเข้าไป แบบนี้ แล้วก็ใช้เมาส์นะครับแบบอะไรดีแบบสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ยึดเข้ามานะครับ ยึดจากตัวล็อกตัวนี้นะครับ ยึดปุ๊บนะครับ มันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ในการยึด ทีนี้ในกรณีที่เราต้องการเชื่อมนะครับ ไฟเลี้ยงกล้อง มันก็จะมีพอร์ต USB Type A ตัวนี้นะครับ ต่อออกมาจากแบตเตอรี่อะแดปเตอร์ dummy ตัวนี้นะครับ ข้างล่างกล้องเนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่ dummy ตัวหนึ่งใส่เข้าไป แล้วก็มีสายร้อยออกมามีตัวแปลงนะครับ เพื่อที่จะเอาไฟตัวนี้มัน 6.7 โวลต์ใช่ไหมนะครับ โดยประมาณนะครับ แปลงจาก 5 โวลต์เป็นไฟเลี้ยงกล้องนะครับ ก็สามารถที่จะทำการเปิดนะครับ แล้วก็กล้องก็จะติดขึ้นมา โดยที่ใช้แบตเตอรี่ก้อนเดียวนะครับ จ่ายให้ทั้งตัว wireless แล้วก็จ่ายให้ทั้งไฟเลี้ยงกล้อง ซึ่งผม test มาแล้วเนี่ยนะครับ ระยะเวลาในการ run ระบบของมันโดยประมาณก็จะประมาณที่อยู่ที่ 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงนะครับ สามารถที่จะมีแบตเตอรี่เหลือสำหรับการทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนตัวรับนะครับ เราก็จะอาจจะใส่แบตเตอรี่ได้นะครับ หรือจ่ายไฟเลี้ยง 5 โวลต์ให้มันก็ได้นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะมีแบตเตอรี่ 5 โวลต์นะครับ เป็น USB Type C อยู่นะครับ แล้วก็ต่อสัญญาณเป็น HDMI ออกไป Monitor Out นะครับ เดี๋ยวเราลองต่อแบตเตอรี่ดูก่อน แล้วก็เปิดระบบขึ้นมานะครับ เปิดทั้งฝั่งตัวส่งและฝั่งตัวรับนะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัวส่งนะครับ ตัวส่งจะอยู่ฝั่งกล้อง และตัวรับจะอยู่ฝั่ง OB นะครับ OB Monitor พอมันโหลดขึ้นมาปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเรามอนิเตอร์จอดูนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดทีวีเครื่องนี้ขึ้นมาดูนะครับ เพื่อดูภาพของมัน เดี๋ยวดูสัญญาณมันโหลด sync ถึงกันนะครับ นี่ระยะเวลาในการ sync ก็จะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ ไม่ขึ้นเพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อ HDMI นี่นะครับ สัญญาณมันยังไม่ขึ้นโทษทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อ HDMI แล้วก็จะเริ่มนับนะครับ วินาทีกี่วินาทีที่สัญญาณภาพมันจะเข้าไปหาตัวระบบนะครับ กดปุ๊บ 1 2 3 4 5 6 ประมาณ 6 วินาทีนะครับ ภาพก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย งั้นกล้องนี้ก็จะเป็นกล้องเดินอัตโนมัติเห็นไหมครับ สะดวกมากๆ สัญญาณก็เร็วใช้ได้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะทำอีกฟังก์ชันหนึ่งที่จะช่วยให้มัน มีประโยชน์มากยิ่งขึ้นก็คือการเอาจอนะครับ มาเมาส์ เดี๋ยวปิดเสียงตัวนี้ก่อน นะเอาจอมาเมาส์ลงไปในระบบนะครับ เพื่อให้คนที่เป็นพิธีกรเนี่ยเขาเห็นภาพตัวเองนะครับ แล้วก็จะเอา hot shoe ตัวนี้มาเสียบเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเมาส์มาเสียบตรงนี้ โอเค แน่นอนนะครับว่าตัว จอมันก็ต้องมีแบตเตอรี่เลี้ยงมันเนาะนะครับ แล้วก็อาจจะเอา ยึดให้แน่นก่อน เอาแบตเตอรี่เหมือนกันเนี่ยครับ เสียบเข้าไป เพื่อที่จะเปิดไฟเลี้ยงจอภาพ แล้วก็เอา HDMI loop out นะครับ จากตัวปล่อยสัญญาณ นะครับ มาเข้าเป็น HDMI in แบบนี้ บูม เราก็จะได้ format ของจอภาพนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมา ทีนี้เวลาเราใช้งานนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดูนะครับ นี่เวลาคนมุมกล้องของคนที่ ถือนะครับ เป็นคนควบคุมกล้องก็จะเห็นแบบนี้ ส่วน มุมกล้องของ คนที่เป็นพิธีกร ก็จะเห็นแบบนี้ นะครับ เห็นตัวเอง นี่เห็นตัวเองนะครับ เพื่อให้เขาสามารถที่จะมอนิเตอร์ดูตัวเองได้ พอมันมีตัวจับถือยึดแบบนี้เนี่ย อุปกรณ์ต่างๆ มันก็จะคงที่ นะครับ ความแน่นหนาของอุปกรณ์ก็สำคัญ เราก็ต้องเช็คนะครับ ระบบต่างๆ ให้มัน เป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะฉะนั้น เซตแบบนี้นะครับ มันก็จะสามารถไป ใช้งานได้ทั้งฟังก์ชันของกล้อง fix ตั้งอยู่บนขาตั้งกล้องนะครับ ซึ่งมีเพจอยู่ด้านล่าง แล้วก็กล้องเดิน กรณีที่แบบเดินง่ายๆ เดินแบบไม่ต้องไปตั้ง gimbal อะไรต่างๆนะครับ เคยใช้ตัว Ronin ตัวนี้นะครับ มันก็สะดวกดี มันก็ smooth ดีแหละ แต่ในชีวิตจริงนะครับ มันก็ค่อนข้างจะ ยุ่งยากพอสมควรเวลาจะเปลี่ยนจากฟังก์ชันขาตั้งกล้อง เป็นกล้องเดิน แต่ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บ เราแทบจะไม่ต้อง เสียเวลากับการตั้ง balance ของ gimbal เลยนะครับ นี่คือไอเดียเรื่องของการทำกล้องเดินสำหรับงานถ่ายทอดสดนะครับสำหรับท่านที่ต้องการ ทีมงานคุณภาพนะครับ มีประสบการณ์มีวิสัยทัศน์นะครับ มี solution เพื่อให้ทุกท่านสามารถที่จะเห็นภาพ เห็นกิจกรรม แล้วก็ปรับเปลี่ยนตามหน้างานได้อย่าง ง่ายดายและถูกต้อง ขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ สอบถามข้อมูลเรื่อง rate ราคานะครับ อัตราจ้างต่างๆ รวมถึง solution ที่ท่านอยากจะได้ทาง 0817396280 ขอบพระคุณและสวัสดีครับ